คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะคะเพราะว่าประชาชนร่วมกว่า ห้าพัน คนตอนนี้คืนตั๋วรถไฟแล้วล่ะค่ะบอกว่าสงกรานต์ที่ว่านี้วาดฝันกันว่าจะกลับบ้านเกิดจะไปหาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ดับฝันได้เลยเพราะว่ากลัวเหลือเกินว่าโควิด สิบเก้า มันจะระบาดซ้ำนะคะบรรยากาศก็เลยมีคนเนี่ยมาคืนตั๋วส่วนบางส่วนก็เดินหน้าเดินทางกลับบ้านต่อค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทเนี่ยกำหนดมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะว่าต้องการให้งดการเดินทางในช่วงสงกรานต์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เลยเปิดรับเลยใครที่ซื้อตั๋วรถไฟเอาไว้ก่อนหน้านี้วางแผนก่อนหน้านี้ว่าจะเดินทางกลับบ้านคือมาคืนเงินตั๋วโดยสารได้เลยแล้วจะได้รับเงินแบบเต็มราคาด้วยนะคะซึ่งวันนี้ทีมข่าวนิวสิบแปดก็ลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศในการขอคืนตั๋วโดยสารของประชาชนกันหน่อยค่ะนี่คือที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะพบว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยมีประชาชนทยอยเดินทางมาขอคืนตั๋วโดยสารกันอย่างต่อเนื่องค่ะประชาชนหลายรายก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าคือไม่ได้เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนานแล้วสงกรานต์เนี่ยตั้งใจอย่างดิบดีเลยจะเดินทางกลับไปหาญาติผู้ใหญ่เพื่อรดน้ำขอพรหน่อยแต่พอเกิดโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ตอนนี้ตัดสินใจเลยค่ะคืนตั๋วเลยเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะนำเชื้อเนี่ยไปฝากญาติพี่น้องเขาบอกว่าเขาเนี่ยคืนตั๋วของตัวเองรวมถึงครอบครัวรวมแล้ว สิบเอ็ด ใบนะคะตอนนี้เนี่ยก็บอกญาติพี่น้องแล้วว่าไม่ได้กลับบ้านแล้วนะสงกรานต์พร้อมกับทิ้งท้ายว่าก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะนอกจากนี้บางรายบอกเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าสาเหตุที่คืนตั๋วเนื่องจากว่ามีประกาศจากจังหวัดปลายทางคือบางจังหวัดเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าไปถึงที่นั่นแล้วต้องกักตัว สิบสี่ วันก็เลยตัดสินใจว่าคืนตั๋วทิ้งดีกว่ากลับไปก็ไม่คุ้มกักตัว สิบสี่ วันแบบนี้เดี๋ยวฟังเสียงของประชาชนกันหน่อยค่ะ
ตัวแล้วก็ เอ่อ ห่วง ห่วงต่างจังหวัดน่ะค่ะว่า เราไปแล้วจะ จะเจอยังไง ก็เพราะที่ต่างจังหวัดมีคนแก่นะคะ เพราะว่ากลัวเขาว่า เดี๋ยวเราไปติดเขาจะอันตราย <chuckles> ถึงเราไม่เป็นเราก็กลัวไว้ก่อนค่ะ กันไว้ก่อนค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรนะครับ
อยู่จังหวัดอุบลค่ะ
คืนตั๋วไปกี่ใบครับ
สิบเอ็ด ใบค่ะ
สิบเอ็ด ใบ ก็คือทั้งครอบครัวเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะ <chuckles> เพราะว่าต่างจังหวัดมีแต่คนแก่ค่ะ มีแต่ตากับยายอยู่
แล้วถ้าไม่ได้กลับนี่คิดถึงไหมครับ
คิดถึง <chuckles>
อยากบอกอะไรกับเขาไหมครับ?
เออ อยากบอกว่าคิดถึงมากเลย <chuckles>
หาแม่จ้ะ
คิดถึงแม่ไหมครับ
คิดถึง
อยากบอกอะไรแม่ไหมครับ?
ก็อยากไปกอดแล้วก็อยากไปอาบน้ำให้ เพราะว่าเป็นประเพณีสงกรานต์ แล้วก็ อยากบอกว่ารักที่สุด ที่เท่าที่สองสองปีที่มีโควิด ไม่ได้กลับเลยกะว่าจะกลับวันที่สิบสองสิบสามเนี่ย ก็เลยเขาก็เลยแจ้งมาบอกว่าเดินทางไม่ได้ จะต้องโดนกักเดินเดินทางได้แต่ทำไมต้องกักตัวตั้งสิบสี่วันเนี่ย เราก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ไปดีกว่า
ประชาชนให้สัมภาษณ์ไปคือเสียงก็สั่นเลยคุณผู้ชม บางคนพูดไปเนี่ยน้ำตาคลอแล้ว ที่น้ำตาคลอเพราะว่าคือเขาวางแผนว่าจะไปหาพ่อหาแม่หาครอบครัว แต่พอโควิดมาแบบนี้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกลัวคนที่บ้านเนี่ยจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย คือหลายคนคือปีนึงเนี่ยกลับบ้านได้สองเทศกาลนะคะ ปีใหม่สงกรานต์แบบนี้ คราวนี้พอเจอแบบนี้ก็ตัดสินใจทิ้งตั๋วคืนเนี่ยแหละค่ะ ขณะที่นายประสิทธิ์ถาวรผู้อำนวยการฝ่ายบริการโดยสารสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง เปิดเผยว่าตั้งแต่ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมีนโยบายว่าให้ประชาชนคืนตั๋วเนี่ยคือตอนนี้พบว่ามีประชาชนมาคืนแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ ส่วนแนวโน้มคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ สาเหตุหลักก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ ประชาชนไม่มั่นใจในเรื่องของการเดินทางกลับบ้าน อย่างไรก็ตามทางการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็มีมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดเลยค่ะ ตลอดการเดินทาง แต่หากประชาชนมีความประสงค์ว่าจะคืนตั๋วสามารถคืนได้ทุกช่องทาง ทั้งสถานีรถไฟทุกแห่ง รวมถึงช่องทางทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
สารจองจองเต็มที่นั่งชั้นสองเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยชั้นสามเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากสถานการณ์ทางโควิดนะครับมันมีประกาศของกระทรวงและเป็นนโยบายท่านผู้ว่าด้วยว่าควรจะมีการ ให้ผู้โดยสารเดินทางน้อยลงใช่ไหมฮะที่ไม่มีความมั่นใจในการเดินทางสามารถคืนตั๋วได้โดยไม่หักค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับทางเราก็ได้พอหลังจากเราออกคำสั่งไปแล้วเนี่ย มันก็มีวันที่ถึงวันตั้งแต่คืนตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับแปด เก้ามาเนี่ยก็จะมีผู้โดยสารมาคืนตั๋วเนี่ยถึงตีสี่เมื่อคืนเนี่ยครับตีห้าเมื่อคืนนี้อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าฉบับครับหลังจากผู้โดยสารขึ้นไปบนรถเสร็จนะฮะผู้โดยสารจะต้องสแกนไทยชนะบนรถอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมีเจ้าหน้าที่พนักงานขบวนรถมาตรวจตั๋วตรวจตั๋วเสร็จเราก็จะมี double check นะครับตรวจวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากผู้โดยสารไปถึงปลายทางปลายทางพอลงสถานีก็ต้องถูกตรวจวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีเจลล้างมืออีกทีหนึ่งแล้วแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของแต่ละจังหวัดที่ผู้ว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดออกมาด้วยครับคืนได้ทุกช่องทางครับที่สถานีรถไฟทุกแห่งนะครับแล้วก็พื้นพื้นผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ โดยเราจะคืนจ่ายเต็มจำนวนไม่หักค่าใช้จ่าย
ส่วนประชาชนท่านใดคุณผู้ชมท่านใดที่จองตั๋วรถไฟผ่านทางโครงการเราชนะเรารักกันไม่สามารถขอคืนค่าโดยสารได้นะคะแต่ว่าสามารถเลื่อนได้เดี๋ยวติดตามในเรื่องของรายละเอียดที่การรถไฟกันด้วย